คะก้าวเท้าไปข้างหลังนะคะ แล้วก็เวลาย่อทำ lunge เนี่ยเมจิเคยอธิบายไปแล้วนะคะว่าห้ามให้ห้ามให้เอ่อเข่าเนี่ยเลยปลายนิ้วเท้าเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเลยมากๆเนี่ยไอตัวที่มันรับน้ำหนักมันจะกลายเป็นตัวเข่านะคะ ถ้าเกิดว่าทำมากๆเกินไปเนี่ยเข่าจะบาดเจ็บได้นะคะ เราต้อง save ร่างกายของตัวเองให้ออกกำลังกายนานๆด้วยนะคะ วิธีการทำ lunge คือเราต้องพยายามปรับเวลาย่อให้ความรู้สึกมันน้ำหนักมันลงที่ขา และความ lean ของกล้ามเนื้อมันจะเกิดขึ้น ย่ออย่างนี้นะคะ เวลาย่อโอเค อันนี้เข้าใจแล้วนะคะ พยายามถ้าเกิดรู้สึกว่ามันเลยต้องรีบดันดันไปข้างหลังนะคะ แล้วก็ให้น้ำหนักลงที่ที่ต้นขาทั้งหมด โอเค one two three โอเค อ่ะเดี๋ยวแม่จิจะมาทำสอนท่านี้ก่อนนะคะ เราจะมาใช้อุปกรณ์ดัมเบลข้างละสองกิโลกรัม โอเค เราจะมาเริ่มก้าวทีละข้างก่อน เริ่มก้าวเท้าขวาก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ย่อหนึ่ง ห้าทีสอง สาม สี่ ห้า แล้วก็วางดัมเบลลง แล้วก็แตะเท้าไปเหมือนทำท่า plank แล้วก็วิดพื้น หนึ่ง ใครจะทำกี่ทีก็ได้สองอันนี้เราจะไม่ได้ upper body แล้วก็สลับขาเป็นขาซ้าย แล้วก็ยืนทำ lunge ต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ทำ plank push up หนึ่ง สอง สลับ one two three หลังตรงๆนะคะ เวลาทำ lunge พยายามกดหลัง อย่าให้หลังแบบแอนอย่างนี้นะคะ พยายามกดกระดูกเอ่อให้กันสันหลังให้เป็นเส้นตรงไว้หนึ่ง สอง ต่อไปพอนี้หมด เก้าสิบ วินาทีแล้วเราก็จะมาทำเป็น circuit ต่อไปแล้วกระโดด นั่งลง อันนี้ลอยขึ้นเราจะมาบริหารส่วน ab หน้าท้องนะคะ ลอยขึ้นแล้วก็ one two three four five six อันนี้จะกว่าจะหมดอีก หกสิบ วินาทีนะคะ อันนี้คือเป็นการทำ circuit circuit แบบเล็กๆ แล้วก็คุณทำอย่างเงี้ยครบ อันนี้เขาเรียกว่าทำครบหนึ่งรอบ คุณทำทั้งหมด ห้าถึงหก รอบนะคะ โอเค แล้วก็จะมาทำท่านี้ก่อน ท่านี้ก่อนนะคะ อีกทีนะ วันนี้เดี๋ยวอธิบายงงนิดนึง เริ่มแรกเลยนะคะ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า plank ลงไป push up หนึ่ง สอง สลับ lunge หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ เก้าสิบ พอครบ เก้าสิบปุ๊บเราก็ทำเป็น circuit กลับมาอีกด้วยการทำท่า abs อีก อีกประมาณ หกสิบ วินาที อย่างนี้นะคะจะแล้วก็สลับไป อันนี้เขาเรียกว่า หนึ่ง รอบ หนึ่ง round นะคะ คุณจะได้ทั้งหมดเลย all total body นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ push up ของตัว upper body แล้วก็ lower body แล้วเราก็จะมาบริหารส่วน core muscle ด้วยนะคะ คุณก็จะได้หมดเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวมา real time กันเลยดีกว่าค่ะ หายใจลึกๆ หายใจ ให้ตลอดเวลาในการออกกำลังกาย เพราะว่าถ้าเกิดคุณหนักและคุณกั้นหายใจเนี่ย มันจะทำให้การออกกำลังกายเนี่ยใช้แรงได้น้อยลง แล้วก็ burn น้อยลงนะคะ โอเค เริ่มค่ะ อันนี้ เก้าสิบ วินาที one two หนึ่งอันนี้ real time นะคะ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง one two three four five plank push up หนึ่ง สอง สลับขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า push up หนึ่ง สอง สลับ concentrate กับลมหายใจ สอง สาม สี่ ห้า push up one two หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า push up หนึ่ง สองกระโดดเป็น abs ค่ะ Russian twist หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกหกสิบวินาทีค่ะ ขาลอยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครลอยไม่ไหวก็เอาแบบส้นเท้าแตะๆเอา แต่ถ้าเกิดใคร อยาก advance ก็ต้อง ลอยขึ้นมาตลอด โอเค อันนี้ก็เรียกว่าครบหนึ่งเซตนะคะ แล้วก็พัก สิบ วินาที สิบ วินาทีก็ให้วิ่งเยอะๆนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ โอเค ทีนี้คุณก็ทำต่อไปก็คือเป็นท่า lunge แล้วก็ combination ด้วยการทำ plank push up สองที แล้วก็สลับข้างให้ครบ เก้าสิบ วิแล้วก็มาทำท่า Russian twist ที่เมจิบอกนะคะ อันนี้เมจิสาธิตให้ดูหนึ่งรอบก่อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยควรจะต้องทำอย่างนี้ประมาณ ห้าถึงหก เซตนะคะ หรือว่าใครจะทำต่อเนื่องเป็น สิบ เซตเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเราควรจะต้องทำซ้ำเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น small ของ circuit อย่างนี้นะคะ เพราะว่าการที่เออเราทำวนเป็น loop อย่างเงี้ยมันจะทำให้ muscle group ของเราเกิดความชัดเจนมากขึ้นนะคะ โอเค ลองฝึกทำดูค่ะ